ข่าวดีที่รอคอยภรรยาแจ้งข่าว เอส กันตพงศ์ในที่สุดคุณพระก็คุ้มครอง จากกรณีเอส กันตพงศ์บำรุงรักพระเอกชื่อดังแห่งวิกเจ็ดสีเกิดวูบหมดสติ ระหว่างที่ออกอีเวนต์ของช่องก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ก่อนที่ภรรยาของพระเอกหนุ่มจะออกมาเปิดเผยว่าเจ้าตัวมีภาวะหัวใจอักเสบ แต่แพทย์ยังไม่พบแนวทางในการรักษาจึงต้องดูอาการแบบวันต่อวัน และยังคงอยู่ในภาวะวิกฤต ขณะที่มีการรายงานสะพัดในโลกออนไลน์ว่า พระเอกหนุ่มมีสติและฟื้นขึ้นมาแล้ว ขยับแขนขาได้แต่ยังไม่สามารถสื่อสารได้ตอนที่พาส่งโรงพยาบาลหยุดหายใจไป 5 นาทีแต่ปั๊มขึ้นมาได้นะ ตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดก่อนผู้จัดการส่วนตัวของเอสได้ออกมาโต้ว่าไม่ได้ให้ข่าวให้ติดตามอาการจากคริสติน่า ภรรยาของพระเอกหนุ่มเท่านั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมคริสตี้คริสติน่าภรรยาของเอสได้โพสต์อินสตาแกรมขณะลูกสาว นั่งจับมือคุณไพ่บนเตียงผู้ป่วย พร้อมระบุว่า Happy to be sitting with Papa in his new room. We finally can announce that S is moved out of the ICU into a normal room as he is now stable enough. มีความสุขที่ได้นั่งข้างป๊าป๊าในห้องใหม่ ในที่สุดพวกเราก็สามารถแจ้งได้แล้วว่า เอสได้ย้ายออกจากห้อง ICU ไปห้องผู้ป่วยปกติหลังจากที่อาการของเขาคงที่แล้ว เราอยากจะแจ้งให้ทราบว่าอาการของเอสในตอนนี้สามารถย้ายออกจากห้อง ICU มายังห้องพักปกติแล้วนะคะ